สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle IT กับพี่อาร์ต xenonart .com ช่วงของ vlog เรื่องรถครับ และวันนี้เราจะมาเล่าต่อกันในส่วนของเจ้า C Coupe สีแดงนะฮะใน EP ที่ 3 นี้ที่เรานำรถไปเก็บภายในทั้งหมดที่เห็นว่ายับเยินสภาพที่แบบว่า คันนี้ต้องเมาส์ว่าหลายๆคนเนี่ยที่เราไปเจอข้างนอก F2 FC ที่เราไปเจอตาม car care ตามอู่รถบ้างอ่ะเขาจะทัก คันนี้คนทักเยอะมาก เพราะว่ารถเป็นสีแดงมันโดดเด่นคนจำง่าย เจอหน้าผมปุ๊บพี่อาร์ตคันนั้นนะผมไปดูมาแล้ว เห็นแล้วไม่กล้าซื้อว่าสภาพเป็นยังไงไม่รู้ ส่วนมากจะได้เป็นคำตอบนี้มานะฮะซึ่งต้องยอมรับเลยว่าสภาพเขาโทรมจริงอะไรจริงนะฮะอย่างที่เห็นซ่อมไป190,000กว่าบาทอันนี้แค่เครื่องเกียร์ช่วงล่างตัวอื่นยังไม่ได้แตะโดนนะครับ สีก็ต้องทำภายในก็ต้องเก็บ ในตัวสีนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันวันนี้เรามา ไล่ภายในครับภายในเนี่ยเดินถ้าจำไม่ผิดเนี่ยสีปุ่มเปิมเนี่ยลอกหาชิ้นดีไม่เจอคือเรียกว่ามองไปตรงไหนก็ปุ่มลอกเอ้าแล้วทั้งหมดเราทำอะไรไปบ้างกับภายในมาดูกัน และแน่นอนครับยังคงกลับไปใช้บริการกับช่างก๊อต AT Car Interior ย่านวัชรพลนะครับใครสนใจตามรอยไปก็เปิด Google Map ครับพิมพ์ AT Car Interior เจอเลยนะฮะคันนี้ช่างก๊อตเอาไปกอดนอนอยู่ประมาณ6วันนะฮะแล้วทำอะไรไปบ้างนั้นช่างก๊อตว่าไง
ครับผมสวัสดีครับก็คันนี้มาเก็บภายในต่อนะครับ เข้ามาดูกัน สิ่งที่ทำก็จะมี ปุ่มลอกทั้งหมด นะครับมีแผงสวิตช์ พวงมาลัยนะครับแล้วก็ ฝั่งคนนั่ง มีปุ่มที่ลอกแล้วก็คอนโซลกลางเก็บรอยที่สีชอบถลอกกัน
นี่ครับปุ่มเนี่ยช่างก๊อตจัดการ พ่นให้หมดเลยสวยๆใสๆเนี่ยใหม่ๆทุกชิ้นปุ่มพวงมาลัยที่เคยเน่าๆนะฮะใหม่กริบทุกตัวปุ่มตรงกลางที่เน่าก็ใหม่หมดเรียกว่าใหม่ยกลำรวมไปถึงตัวนี้ครับตัวปุ่มที่คุมตัวเปิดหลังคา panoramic moonroof เนี่ยยังไม่ลอกแต่ช่างก๊อตบอกว่าเริ่มเหนียวๆแล้วก็เลยจัดการทำมาให้หมด
ครับแล้วก็มีเบาะหุ้มเย็บใหม่เป็นหนังแท้ล้วนทั้งคัน
ซึ่งเจ้าตัวเบาะนั่งจริงๆแล้วตอนแรกผมให้ช่างก๊อตเนี่ยโรยสีไปเพราะว่าจริงเบาะเก่าเนี่ยมันไม่ได้แตกเลยเพียงแต่ว่าสีมันอาจจะมีช้ำบ้าง ขึ้นเป็นขาวๆก็จะให้เขาพ่นเก็บเอาแต่ช่างก๊อตบอกว่าตัวเนี้ยมันเป็นเบาะทรงสปอร์ตผมเสนอเปลี่ยนหนังใหม่ดีกว่าก็อ่ะเราก็เชื่อช่างก๊อตครับก็จัดการเปลี่ยนหนังใหม่ที่เบาะคู่หน้าทั้ง2ตัวสิ่งหนึ่งที่ผมตัดสินใจไปเพราะว่าช่างก๊อตบอกว่าเบาะเป็นทรงสปอร์ตเวลาลุกขึ้นลุกลงเนี่ย ตรงปีกเนี้ยมันจะมีโอกาสที่สีไปสีมาแล้วสีที่พ่นไปใหม่ มันก็จะแตกนะครับเดี๋ยวพี่อาร์ตจะเสียชื่อ ก็จัดไปตามนั้นครับสวยๆทั้งลำ
แล้วก็อันนี้มีพ่นพวงมาลัยให้ครับผมเก็บสีตัว paddle shift ที่ลอกด้านหลังนะครับ แล้วก็มีซ่อมช่องแอร์ขาตัวล็อกด้านในเขาจะชอบแตกกันครับก็ เปลี่ยนแล้วก็ทำสี ช่องแอร์กลางครับผมที่ถลอก ส่วนด้านหลังก็จะมี เปลี่ยนลิ้นชัก ที่เป็นม่านตัวนี้นะครับ ที่แตกนะครับ แล้วก็เสริมดามตัวนี้เอาไว้หน่อยนึงกันเขาแตกในอนาคต เพราะว่าชิ้นเนี้ย เวลาผู้โดยสารขึ้นนะครับ ชอบไปนั่งกดแล้วก็จะชอบแตกกัน หลายๆคันจะเป็นประมาณนั้นครับ
คันนี้ต้องบอกว่าช่างก๊อตเนี่ยทำไปยกลำเลยทำด้วยความซาดิส เพราะคันนี้เป็นรถซาดิสนะครับซ่อมก็ซาดิสฉะนั้นเก็บภายในก็เลยต้องจัดไปเต็มๆโดนทุกจุดเจ็บทุกชิ้นนะฮะ <laughs> ส่วนใครที่ภายในมีปัญหาจะฟื้นฟูภายในนะครับหุ้มหนังใหม่พ่นสีบ่อมีชิ้นส่วนพลาสติกกรอบแตกหักเสียหายช่องแอร์มีปัญหาก็ไปติดต่อช่างก๊อต AT คา interior กันได้ครับรับรองไม่ผิดหวังออกจากช่างก๊อตครับภายในเรียบร้อยแล้วตรวจสอบรอบคันตัวฟิล์มนั้นมีลอกแบบฟิล์มเปิดเลยนะครับก็เลยจัดการเปลี่ยนซึ่งคันนี้นั้นพิเศษหน่อยเราเปลี่ยนแค่3บานหน้าคือกระจกบังลมหน้าและประตู2ข้าง3ชิ้นหลังนั้นยังอยู่ในสภาพดีก็เลยไม่อยากจะรื้อโดยเฉพาะกระจกหลังที่จะมีไล่ฝ้านั้นไม่จำเป็นผมมักจะไม่รื้อนะคันนี้ยังดูดีอยู่ก็ผ่านไป เก็บ3บานหน้าแล้วก็ติดจอ Android เหมือนเดิมครับเพราะเราต้องการใส่กล้องถอยซึ่งยังคงใช้กล้องถอยบาฟูก็จอ Android จากคุณนก Sound Station นะครับจอ Android 18,900 บาทกล้องถอยบาฟุ้ง 3,500 บาทใส่ซิมได้นะฮะรองรับ 4G สามารถทำงานได้เต็มระบบเหมือนเดิมทีนี้เสร็จปุ๊บเราจะได้รถที่มีกล้องถอยพร้อมเส้นเลี้ยวตามมากับจอ Android 10.25 นิ้วครับขนาดกำลังดีไม่ใหญ่เกินไปในรถ C Coupe ส่วนการใช้งานจอ Android คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายนะครับ เราสามารถใช้งานร่วมกันกับตัววิทยุเดิมได้ซึ่ง กฎหนึ่งก็คือว่าพอเป็นหน้าจอวิทยุเดิมใดๆก็ตามเนี่ยเราต้องใช้ปุ่มนี้ หมุนนะครับควบคุม แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะลงไปใช้ตัว จอ Android นั้นเราจะต้องเลือกซอสเสียงนะครับเป็น AUX นะฮะเลือกผ่านปุ่มนี้นะครับ เลือกเสร็จแล้วก็สามารถแตะตรงไหนก็ได้ของหน้าจอเพื่อเข้าจอ Android เข้าจอ Android แล้วก็นี่ครับเลือกใช้ตามใจชอบครับเปิดแอปให้เรียบร้อย ต่อ Wi-Fi ได้ใส่ซิมการ์ดได้นะซึ่งซิมการ์ดของจอ Android Mercedes-Benz นั้นจะอยู่ ในนี้ครับต้องใช้ความพยายามนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าไม่ยากเกินไปหรอกก็สามารถลงแอปต่างๆใน Google Play Store ได้นะครับเบื้องต้นเนี่ยทางร้านลงมาให้มีทั้ง Netflix Spotify YouTube แล้วก็ Google Map ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับการกดกลับตรงด้านบนมุมจอก็จะมีปุ่มให้เรากดกลับได้ ปุ่มควบคุมต่างๆ setting ก็ใช้งานเหมือนจอ Android ทั่วๆไปเลยครับ เป็นไงครับ แปลงโฉมภายในเนี่ยทันสมัยใหม่กล้องถอจอ Android แล้วก็ที่สำคัญคือปุ่มต่างๆ ที่เราเก็บมาในราคา ไม่แพงพร้อมกับเบาะที่หุ้มหนังใหม่ทำให้ตอนนี้นั้นเจ้า C Coupe สีแดงคันนี้นั้น ภายในใหม่กริบกริบน้องๆป้ายแดงนะฮะ จริงๆแล้วเมื่อกี้เล่าหน่อยไม่ครบช่างก๊อตเขาแอบพ่นสีพวงมาลัยให้ด้วยพ่นไล่บางๆนะครับ พอให้มันสีดำเข้มขึ้น ซึ่งทำให้รถโดยรวมนั้นใหม่กริบทีเดียว ซึ่งเชื่อว่าทุกๆคนไม่ได้ตามดูเกณฑ์เก็บภายในหรอกเพราะว่าเราทำบ่อยแล้ว ทุกคนกดคลิปนี้อยากจะรู้ว่าเจ้าคันนี้นั้นเป็นอย่างไรบ้าง สถานะคันนี้คือขายเจ้าของใหม่รับรถไปแล้ว และดำเนินการกับโปรเจกต์ amg C63 ที่ไม่ใช่ Black Series นะฮะ ไม่ใช่ Black Series ต่างกันอย่างไร Black Series จะมีโป่งหลัง ต้องตัดแก้มแล้วก็เอาโป่งแปะเข้าไป แต่ว่า C63 AMG ธรรมดานั้นเปลี่ยนแก้มหน้าฝากระโปรงกันชนหน้ากันชนหลังสเกิร์ตข้าง แปะตูดเป็ดด้านหลังนะฮะ จะออกมาสวยงามยังไง ท่อทำมาแล้วเสียงจะเสี้ยนสั้นขนาดไหนอู่สีที่ทำอยู่ที่ไหนอาจจะเป็นครั้งที่เราจะบอกอู่สีนะครับ อู่สีที่ทำนั้นอยู่ที่ไหนคุณภาพเป็นอย่างไร อดใจรอกันไว้ครับ น่าจะมีอีกประมาณเดือนหนึ่งที่จะอัปเดตให้เพื่อนได้ดูกันว่าเจ้า C Coupe สีแดงในลุคของ C63 AMG จะออกมาสวยงามขนาดไหนครับ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อให้พลาดเจ้า C63 AMG สีแดงสุดสวยคันนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมไปปั้นรถคันอื่นต่อก่อนสวัสดี บาย
นุ่มนุ่ม